สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวความเป็นไปของวงการลูกหนังแดงกระทิงดุวันนี้หยิบประเด็นบทสัมภาษณ์ของเดโก้นะครับผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนามาขยายต่อครับว่าการให้สัมภาษณ์กับสื่อ เอสปอร์ตเรสนะครับสื่อในแคว้นกาตาลุญญาหนล่าสุดเนี่ยนะครับเราได้เห็นทิศทางอะไรของบาร์เซโลนาที่ชัดเจนขึ้นบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือเดโก้พูดชัดเจนครับว่าเทรนเนอร์นะครับที่กำลังจะว่างลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับจะไม่ใช่ราฟามาเกสอย่างแน่นอนคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีสื่อพยายามที่จะเขียนถึงแล้วก็เชียร์ราฟาเอลมาเกสว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้นะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่าพร้อมที่จะรับตำแหน่งนี้โดยไม่มีเงื่อนไขแต่ว่าเดโก้เนี่ยให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้มองว่าราฟาเอลมาเกสเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของ เทรนเนอร์นะครับของบาร์เซโลนาในอนาคตคือชมเลยครับว่าทำงานได้ดีกำลังเติบโตขึ้นเพียงแต่ว่าในกรณีเดียวที่มาเกสจะได้รับตำแหน่งเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาก็คือจะต้องเป็นกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนั่นหมายความว่ามันต้องมีอะไรที่ปัจจุบันทันด่วนอย่างเช่นชาบีถูกปลดกลางอากาศก่อนจบฤดูกาลอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าว่ากันตามครรลองแล้วเนี่ยนะครับมาเกสไม่ได้อยู่ใน list นะครับ แล้วกุนซือที่จะเข้ามาทำงานกับบาร์เซโลนาเนี่ยจะต้องมีสเปคยังไงครับบาร์ซ่ามองอะไรไว้นะครับจะต้องเป็นกุนซือชื่อดังโปรไฟล์สวยหรูหรือไม่ตรงนี้เดโก้บอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นกุนซือที่มีโปรไฟล์สวยหรูเราคงไม่ได้ไปเซ็นสัญญากับเทรนเนอร์ระดับท็อปที่มีค่าจ้างแพงๆอะไรเพียงแต่ว่าคนที่จะเข้ามาทำงานจะเข้ามาคุมบาร์เซโลนาเนี่ยจะต้องรู้ครับว่าบาร์เซโลนาคืออะไรและจะต้องเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของบาร์เซโลนาพูดง่ายๆเลยก็คือรู้ปรัชญาของสโมสรและ2ก็คือรู้ว่าฐานะทางการเงินของทีมเป็นอย่างไรคือยอมรับได้นะครับนี่คือ2สิ่งที่เป็นเงื่อนไขลำดับแรกๆนะครับในส่วนของ การมองหานักเตะใหม่เนี่ยทางด้านของเดโก้ยอมรับครับว่าอเล็กซ์กาเซียกัปตันของจิโรนาเนี่ยเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากคือบาร์เซโลนาปีนี้มีปัญหาในเรื่องของเกมในแดนกลางนะครับแล้วก็ล่าสุดต้องอันเดรคริสเตนเซนขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์คือนักเตะหลายคนที่พยายาม ดันขึ้นมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างโอโดมโรเมลซื้อมาก็ใช้ไม่ได้นะครับหรือจะใช้ทางด้านของเฟรงกี้เดยองลงไปเล่นก็ถือว่าไม่ได้เต็มประสิทธิภาพของเดยองท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เลยต้องเอาทางด้านคริสเตนเซนมาหลอกการหายไปของปาโบกาบีถือว่ามีผลอย่างมากเพราะฉะนั้นบาร์เซโลนาจึงมองไปที่อเล็กซ์กาเซียอันนี้เดโก้ยอมรับครับว่าน่าสนใจและบอกว่าให้รอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นสำคัญนะครับกับการให้สัมภาษณ์กับสื่อในแคว้นกาตาลุญญา eSport Trade ของเดโก้ทำให้เราได้เห็นทิศทางการก้าวเดินของบาร์เซโลนาใน step ต่อไปที่ชัดเจนมากขึ้นครับ